วันนี้เอวาก็จะ lip sync แทน ayna เองนะคะ lip sync ค่ะ
อันนะ
ปกติ ayna จะทักทายเหล่าเศษกระจกยังไง
ก็แบบสวัสดีค่ะ ayna มาแล้วค่ะ
ขออีกทีขอแบบสดใส
สวัสดีค่ะลาเสกกระจกค่ะ กระจกอาถรรพ์ ayna มาแล้วนะคะเออเนียนเป๊ะมาก เอ็น
ชอบเวลามีคนแปะป้ายว่าเขาชอบเรา เพราะว่าไม่ว่าเขาจะไปช่องไหนอ่ะจะมีชื่อเราติดสอยห้อยตามเหมือนกับแบบเราเป็นหมาที่ฉี่ทับที่ไว้อ่ะ
โอ๊ย แปลกๆนะ
ก็ชอบไงแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนสำคัญมันก็เหมือนกับแบบเวลาเรามีแฟนแล้วก็ตั้งดิสคู่ป่ะ
ผมว่าไม่ใช่
อาร์คเอาไหร่อาร์คจะแว้นแหงนแหงนมาที่ถ้ำของเอวาคะถ้าหากว่าอาร์คแหงนแหงนมาแล้วก็เอวาจะ
จะฉี่ทับที่
น่าเกลียด
โทษโทษโทษยังไม่ได้พูดอย่างนั้น เอวาไม่ใช่หมีแบบจะไปฉี่ใส่โลก
เอวากำลังคิดว่าแบบว่าเอวาจะทำอะไรให้กินได้ดี แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าช่วงเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองทำอาหารไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าเสนอว่าเอวาจะทำอาหารให้กิน ไม่ได้บอกว่าจะฉี่ใส่เขา
อ่า
ยกเว้นแต่ว่าคุณอาร์ตจะชอบ